ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายกัณวีร์ สืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม ท่านประธานครับก่อนอื่นขอขอบคุณท่านผู้มาชี้แจงนะครับท่านทางอาจารย์ศักดาคุณกิติศักดิ์อาจารย์สุนีคุณเกรียงไกรที่วันนี้ชื่อของท่านทั้ง4จะถูกจารึกไว้ในสภาทรงเกียรติแห่งนี้ที่นำเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าหลักการทางด้านสิทธิมนุษยชนทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์เข้ามาให้พวกเราพิจารณาในร่างพระราชบัญญัติตัวนี้ วันนี้ครับท่านประธานครับผมขออนุญาตอภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยด้วยตรรกะ2เรื่องด้วยกันเรื่องแรกครับ เรื่องรัฐจำเป็นต้องให้ความคุ้มครองคนทุกคนมนุษย์ทุกตนภายใต้อนาอธิปไตยของรัฐของตนอันนี้เป็นหลักการตรรกะแรกที่จำเป็นที่เราจะต้องสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติตัวนี้นะครับตรรกะข้อที่2คือเรื่องนี้ครับท่านประธานครับเราควรจะต้องสนับสนุนการแก้ไขปัญหาในเรื่องสัญชาติและการเป็นพลเมืองของประเทศไทย ทั้งสองตรรกะนี้จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนในเรื่องบุคคลไร้รัฐไร้สัญชาติและบุคคลซึ่งไม่มีสถานะทางบุคคลและรวมถึงไม่มีเอกสารระบุตัวตนด้วยณปัจจุบันนี้ครับท่านประธานครับเราทราบดีครับว่าคนไทยผู้ไร้รัฐไร้สัญชาติไร้เอกสารแสดงตนนั้นจริงๆแล้วที่ในตัวรายงานตัวนี้บอกว่า 700,000 กว่าคนภาคประชาสังคมของพวกเราเห็นว่ามีทั้งหมด 900,000 กว่าคนทำไมเราถึงมีคนไร้รัฐไร้สัญชาติซึ่งยังไม่มีสถานะทางบุคคลที่อยู่ในประเทศไทยรัฐของเราจะให้ความคุ้มครองได้อย่างไรหากประชาชนคนที่เกิดในประเทศไทยและมีสิทธิทุกสิ่งทุกอย่างจำเป็นจะต้องได้สถานะทางบุคคลในประเทศไทยไม่มีสถานะนั้นคือปัญหาหลักๆของเราครับในสมัยก่อนเราทราบดีครับการจดทะเบียนเกิดการให้สถานะบุคคลให้สัญชาติไทยนั้นทางอำเภอทางกรมการปกครองทางกรมกระทรวงมหาดไทยจำเป็นจะต้องให้บุคคลประชาชนต้องมารายงานตนต้องมาแสดงจดทะเบียนลงทะเบียนคือเรานั่งอยู่ส่วนกลางเราเอาเป็นสภาเราเป็นรัฐเป็นส่วนกลางแต่ณปัจจุบันนี้ได้มีการแก้ไขการดำเนินงานในการให้สถานะบุคคลโดยการทำ outreach ในการทำอย่างเช่นอำเภอสัญจรเดินทางไปที่พื้นที่ต่างๆตามบริเวณชายขอบชายแดนต่างๆที่เป็นบุคคลไร้รัฐไร้สัญชาติแต่หากเราดูจริงๆ 900,000 กว่าคนหรือแค่ 200,000 กว่าคน สิทธิประสิทธิภาพต่างๆศักยภาพต่างๆของพวกเราจะมีเพียงพอหรือไม่ที่จะให้สถานะที่จะให้สัญชาติกับคนที่ยังไม่มีสัญชาติ เราเห็นครับว่ามีชาวเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยหลายชาวเผ่ามากๆที่มีเพื่อนสมาชิกได้เรียนไป67เผ่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ถ้าเรามองดีๆทั่วประเทศไทยเราเริ่มต้นตั้งแต่ภาคเหนือชาวอาคาที่อยู่ภาคเหนือชาวม้งภาคเหนือฝั่งตะวันตก ชาวมอแกนตะวันตกแล้วมาทางภาคใต้ชาวอุลักลูโวยภาคใต้ลงมาชาวมานิตั้งแต่มาลายูลงมาเรื่อยๆชาวกุยตอนออกเฉียงเหนือไปถึงตอนใต้ และรวมถึงทาง มาลาบีที่อยู่ทางไทยและลาวชาวอีกสุดท้ายก็เป็นกลุ่มกระเติงที่ผมขอเรียกว่าบุคคลที่อยู่บริเวณ ฝั่งขวาแห่งลุ่มแม่น้ำโขงผมจะไม่ใช้คำว่าภาคอีสานสิ่งนี้จำเป็นจะต้องได้รับคำ เห็นชอบนะครับตรงร่างพระราชบัญญัติตัวนี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเราจะเห็นครับว่าทำไมผมต้องพูดเรื่องเกี่ยวกับสถานะบุคคลคนไร้รัฐไร้สัญชาติเพราะเรื่องการพัฒนาประเทศไทยณปัจจุบันนี้เราจำเป็นครับต้องเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางจริงๆในการพัฒนาประเทศชาติของเราไปร่วมกันแต่อย่างไรก็ตามหากเราไม่เอาประชาชนเราไม่เอาชนคนที่อยู่ในพื้นที่เข้ามาพัฒนาร่วมกับเราเราจะสามารถทราบได้ยังไงว่าปัญหาในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างเราจะสามารถทราบได้ยังไงว่าทิศทางการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เหมาะสมกับวัฒนธรรมวิถีการดำรงชีวิตต่างๆของประชาชนแต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างไรและทิศทางการแก้ไขการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมและการเมืองถ้าไม่มาจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่เราจะทราบได้อย่างไรว่าอะไรล่ะที่จะเหมาะสมกับการพัฒนาที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่จริงๆสิ่งนี้ครับท่านประธานครับผมเลยอยากจะฝากทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสภาทรงเกียรติแห่งนี้ช่วยพิจารณาสนับสนุน ร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยให้ผ่านเข้ามาในวาระแรกของเราเพื่อเราจะนำศักยภาพของคนทุกคนมาร่วมพัฒนาประเทศของเราแต่ก่อนที่เขาทั้งหลายนี้จะเข้ามาร่วมพัฒนาประเทศไทยได้ เขาต้องมีตัวตน สถานะทางบุคคลก่อนจะเข้ามาร่วมพัฒนาประเทศไทย ร่างพระราชบัญญัตินี้จะทำให้คนที่ไม่มีตัวตนกลับมามีตัวตนอย่างพวกเราและพวกท่าน การมีตัวตนจะรวมนำทุกคนเข้ามาร่วมพัฒนาประเทศไปพร้อมๆกันตามการดำรงชีวิตตามวิถีชีวิตวิถีวัฒนธรรมวิถีทางด้านศาสนาของคนทุกคนอย่างหลากหลายและอย่างยั่งยืนขอบคุณครับท่านประธานครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ